พ่อครับผมสวัสดี
ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน มา
โอ้ยขอโทษขออภัย
ครับ
ชุดต่องวด
หลายๆตีบ่แตก
อืม
นะ
ไม่บ่เป็นหยังดอกพ่อคนว่าสองตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
อืม
นับภาษาอีหยังคนยางตีนกับเฮาเนาะ
68จะแม่นเด้68เพราะว่ากระดาษมันหลายผลหมดนั่นเฮาเริ่มบ่ได้กลับหัวก็ได้บอก FC อยู่ว่าระวัง6กับ9ตัวเดียวกันเด้อ
มันมืดไปเลย
มันมืดก็เลยใส่แฟลชติ
บ่ บ้านเลขที่96เนาะ
ครับ
ก็บ่เป็นเฮียนเจ้าของก็เลยบ่ตีเอาเก่า
อืม อื
อ่า
ไปขึ้นเฮียนป้าพุ่นอ่ะ
มครับผม เออ
โอ้ยว่า
ตามแนวทางพ่อหมอดูเด้อพี่น้องเด้อแนวทาง
พ่อให้มาเลยก็ 57 58
ในการเสี่ยง
แม่น 57
และ 68
สลากกินแบ่งรัฐบาล
58 68
ครับผม
68ตัวกันซ้ำดิ
เออ
68แล้วก็บอกอยู่พี่น้อง
อืม
อืม
FC ทุกท่าน
บ่ได้เอาหัวขึ้นให้เนาะ
เพราะว่าเขาบอกบุญนั้นว่าอย่ามันหลายตัว
อ่า
อืม
แม่น
ให้พี่น้องไปกลับเอา
อืม
บาดนี้ก็คือสิจ้อมก็เก่าอยู่ดอก
จ้องพ่อ
โอ้บาทนี่ครับ FC ครับผม
นะเป็นหาใจลูกออก
อืม
เออ
จ้อมเขาก็เก่าเด้อบาทนี่
ไอ้ตะกวนไอ้อาจารย์เลยผู้ใดก็อีเออ
เออ
หาเอาเจ้า
เอา
ตาตีเอา
อืม
เดียวพ่อ
แม่น
เป็นจังไดพ่อคือว่าให้ตีเอาคือบ่ตีให้เลย
เอามันตียากอยู่บ่
ฮะ
ต้องหวดบ่พ่อ
แม่น
โอ้
อืม
พอดีวันพระพอดีเลยติ
แม่น
โอ้
มา
อืม
นั่งอยู่กระติกน้ำ
ครับ
ครับผม
ผู้หญิงคือเก่าล่ะ
โอ
โอ้
้
แต่ว่าคู่หนึ่งทอกันม่านอ่างลางทั้งคู่มันนั่งเฮียงกัน
ป้าโท
มันหยังล่ะ
โอ้แม่ม่าน
ม่านทั้งคู่
อืม
โอ
แม่ม่านดิ
้
เออ
สองคนท้องทอกัน
โอ้
ท้องทอกันเป็นม่านทั้งคู่
อ่า ม่านทั้งคู่
มีท้องทั้งคู่ว่าเถอะไปครับพี่
อืม
แม่น
อ่า
ครับผมตั้งท้องนะ
เออ
อ่า
ตั้งท้องเต็มที่แก่เต็มที่
แม่น
อ่า
โอ้ว่าเป็นอันท้องอ่อน
ครับผม
มานำกันสองคน
สองคนนั่งเฮียงกันนั่นแหละของติ๊กน้ำน่ะ
โอ้นั่งเฮียงกันสองรองอยู่
เออปรากฏว่ายางมาทั้งคุณล่ะ
ครับผม
มาเห็นเอา หัวใส่เฮาหยาบหยาบอยู่
โอ้
จะให้ตีก็สิตีง่ายๆ
หึ อ่า
33
อืม
32 31
32 33 31เอ้ามันก็เป็น3พ่อ
อืม
จักแล้วล่ะตีใส่3โดนแล้ว
มันเป็นจังไดเขาว่ามี3
เพราะ ส่วนมากฝันเห็นผู้หญิงน่ะมักสิมี3ติด
คนตั้งท้องนี่
แม่น บางคนก็ว่าผู้หญิงเป็นสี่
ครับ
ครับผม
แต่คันฝันเห็นผู้หญิงมักสิ3ติด
อ๋อ
โอ้ติดสาม
บ่คือหมู่แม่นถ้าเห็นผู้ชายเป็นสี่
โอ
อ๋อ้
ไปตีใส่สี่เห็นผู้หญิงนั้นบ่ถือ
เอาคนมีท้องนี่พร
จังว่าม่านน่ะดิ
กลม เออ
มาเฮี้ยงกันมันก็สิ33ตัว
เออ
โอ้
พอเพิ่นตีแบบนั้นพี่น้อง
เออเพิ่นตีแบบนั้นเด้อ
อ่าอ่า
FC ครับผมแต่ว่าส่วน FC ตีแบบใดก็ขึ้นอยู่กับ
เออ ก็ คันสิ 31ไปจังซี่ล่ะ
FC อีก อ๋อ
อืม
เพราะมีลูกน้อยในท้องเด้
เออ
คันสิตีใส่ม่านก็ตีใส่3ตัวเลยล่ะคันบ่033ก็031
อืม
โอ้
อ่ ว
033 ครับ
32เพราะสองคน
อ่า
อืม
ดีกว่าใด
ครับ มาสองอยู่แล้ว
คันบ่ตีใส่เป่ามันทอกัน
อ่า
เออ แต่ผู้บางคนเพิ่นก็สิตีใส่4เนาะ
เออ
แต่ว่าพ่อตีเป็น 3
กันไว้ก็ได้
อืม
อ่า
ลัทธิฝันบ่คือกัน
ครับผมอืม
คือฝันว่าเห็นเฮียนเนี่ยขึ้นไปทั้งเฮียนเนี่ยมักสิเป็นหาบางคนเฮียนห้าเฮียนหก
เออ
โอ้เจ็ดแน่นอนสั่น
เออพ่อก็ตีมเจ็ด
ไป
อืม
อืม
ของพ่อนี่สิเก็ตแน่นอน
แม่น
อืม
บ่ปากบ่ติงติพ่อมานั่งซื่อ
นั่งเฮียงกันลองซองอยู่
ว้ายเฮียงกันละม่านอุ้งๆ
ทอกันอีก
แม่น ใส่เสื้อสีเดียวกันอีกซั่น
ๆโอ้
ก็สิตีว่าเป่า
เออ
อืม
มีเป่ามีเบิ่นแท้พี่น้อง
เอาม่านนี่ก็สิเป็นศูนย์บ่ ศูนย์ก็สิ033 044คันสิตีขึ้นเป็นยิ่งเป็นชาย
ครับอืม
เออ
033 044
เออ
แต่สองคนนี่มันก็สิ
อืม
32บ่
อืม
เออ
31บ่
อืม
เออ
คันบ่ตีหนึ่งเด็กน้อยอยู่ในท้องนี่
ครับผม
คันว่าเอาศูนย์ผัดท้องไข่อ่างล่าง
เออ
อืม00เด้อพ่อ
เองไหน00
บ่เอา
โอ
บ่เอา
้
ก็อยู่หลักร้อยแล้วกันมีศูนย์
ครับ
โอ้ศูนย์ต้องอยู่หลักร้อย
อืม
อืม
หันหน้าเข้ามา
อืม
044 033 031และ032
จ้ะ
เออ
โอ้
อืม
<laughs> เออ
031
อ่า
032
มีคำว่าแหละอีกครับ FC
<laughs>
แต่ ให้รออีกสักวัน
ครับผม
แต่เก่ามันใกล้ๆมือมันมาชั่ว
อื
อืม
ม
เพราะว่าขั้นตีบ่ถือเพิ่นสิมาย้ำบ่พ่อ
ๆแม่น
ขั้นตีถือแล้วก็สิมาย้ำคือเก่า
แม่น
อ๋อให้ว่าใกล้ๆนี่ต้องมาละ
มาคัน
อืม
เอาอีก
บ่มาหาก็มาหายายอยู่เฮียน
อ๋อ
โอ้
แต่ว่าเขามานี่ติ
เขามาหายายมันเขามาได้ง่าย
อืม
โอ้
เขามาหายาย
อืม
ว่างหันก็ยายถือแล้วก็ฝันได้เด็ก
อืม
เห็นอาจารย์ไส้พูนบ้านเล่า
โอ
ครับ
้
แห่ไปหาแพร่เขาบินบาตว่าซั่น
อืม
อาจารย์ไส้ขึ้นสร้างโทโลโทโลโทโล
โอ้
อืม
อาจารย์ไส้
อืม
ขึ้นสั่ง
เล่าไปหาผาแพร่เฮียนนั่นแพร่เฮียนนี่หูเมียสวดขึ้น เล่าก็ตีใส่เจ็ดเก่าเลยที่ล่ะ
โอ
โอ้
โอ้มันจะ
้
อาจารย์ไส้
บ่แม่น
ไส้ไก่ อืม
พระเป็นแปด
อ่า
อ่า
98ว่าซั่นออกอยู่บนพุ่นตัว
โอ
เออ้
เทิงบนเทิงล่างเลย
แม่น
ป้าโทษ
พระพุทธรูปเป็นเก้าพระสงฆ์เป็นแปด
เออ เออ
โอ้
แต่เล่าขึ้นขี่สร้างมันต้องอยู่บน
อืม
เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ ครับเป็นผู้ยังครับ
แล้วก็
ผมบ่โดนครับ2 นาทีครับ
อืม
ครับผม เอา
ไม่อย่าง
แขกพ่อขามาเนาะครับเนาะ FC ครับผม
อืม อืม
ขอเวลาอีกจัก2 นาที
อ่า
บ่ได้นั่นเพิ่น
ต่องวดเนาะพ่อเนาะฝัน
ต่องวดครับ
แม่น
ตั้งดีๆพี่น้องเพราะว่าแนวทางต่องวด
ครับ แนวทางต่องวดของพ่อหมอฝันตะมือ
หลัง
หลังวันพระพอดี
อืม
อืม
ต่องวดกับวันพระเนาะ
แล้วว่านั่งคิดอยู่นะโอ้เลขมันเข้าแล้ว
โอ
โอ้พ่อคือ้ ท้อง
มันเท่ากันนี่
แม่ แม่ม่าน
ท้อง
มันคือกัน
คนท้องพร้อมกันพี่น้อง44ก็ สวยอยู่นะคนท้อง
033 044เป็นบ่พ่อแล้วก็
อ่า
แม่น
032
032 31ไปเลย31
อืม
32
อ่า
เออสองตัวดิ
33แม่น
3132
คือสิบ่พลาด
เอาง่ายๆมา31 32และ33พี่น้อง
อืม
บ่หลายตัว
อืม
ชุด 3ตัวก็เอาอะไรไปจาก01
เออ อืม
0 031 030ฮอด 032
อืม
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 บ่หลายตัวพี่น้องอย่าคิดตัวใส่กับไปพิจารณา
อืม
อืม
งวดว่าหัน แต่คือจังซี่ล่ะ
อืม
ถ้าเราสิเขียนไปก็คือสิช่องหลาย68กลับหัวมาเป็น6 7 9 8เนาะ
อืม
อืม
พอเพิ่นให้เขาแนวทางไปกับ68
อืม
แล้วฝัน คิวเลยเด้ย้ายไปนี่
เออใช่เลย
ว่าเลี้ยงปูซะแล้วเด้ ย้ายทุกข์หายากหลาย
อืม
โอ
ให้เป็น้โตแนวสั้นมาแล้วเด้ล่ะ
โอ้
แล้วสิมาเมื่อวันที่27สิมานอนเอาแยกก็สิซื้องวดวันที่2บ่
โอ
โอ้เพิ่นสิมาขอวันที่ 20
้เพิ่นสิมาเลย
บ่แม่น
เอาพี่น้องเอ้ยรออีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
27
แม่น
ผู้เพิ่นฝันแม่นเพิ่นจะมานอนขอเลข
อืม
ขอโชคอยู่น้ำภูมินี่
อืม
เนาะ
นอนก็บ่นอนนำกันนี่
โอ
ให้เป็นเพิ่น้จะให้เป็นโตเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นอนคนละหม้องเด้
ค่ะ
แล้วก็นอนอยู่พุ่น
เอาง่ายๆว่าเอาไผเอามัน
<laughs>
ฝันไผฝันมัน
ว่าหันได้ทั้งบนทั้งล่าง
เอ้าจังได้ค่อยไปเขียนสะ001บ่31บ่
เออ
อืมมือจะพาไปเนาะ
มันก็เป็นได้
อืม
0 031
เยอะนะ
ฮะ
เอาศูนย์จะหลักร้อยดิ
เออ
อืม
ศูนย์หลักร้อย
0 033ไปซะตัว
ครับ
อืม
032 031
032
031
เออ
พ่อก็เขียน3 น้ำกลนอะไรตัวเออ
อืม
ร้อนเครื่องร้อนนะ
เอาครับผมเนาะแอดมินจะมาสรุปให้ได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางพ่อหมอดูตาทิพย์ครับผมเนาะ ก็ตามที่เพิ่นฝันนะพี่น้องเนาะ
คนท้อง
มาสรุปเป็นตัวเลขแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC สำหรับงวดประจำวันที่2นะพี่น้องเด้อ เห็น แม่ม่านนะพี่น้องเนาะแม่ม่าน มานั่งเคียงกัน เคียงข้างกันท้อง ใหญ่ซ้ำกัน เป็นผู้หญิงสองคนครับผมเนาะปู่เพิ่นก็เลย แปลเป็นมาเป็นตัวนี้ครับ 033 044ก็สี่ก็ได้พี่น้องเพราะว่าแม่ม่านท้องกลมทั้งสอง มานั่งเคียงกันซ่องรองอยู่พี่น้อง นอนแล้วก็031 032ประมาณนี้ครับผมเนาะ ถ้าเป้าถ้าเบิ้ลก็33 31 32ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกคนครับผมเนาะให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ นี่เป็นแนวทางของพ่อหมอดูเทวดาครับผม โค้งสุดท้ายเป็นยังไงแอดมินจะ ติดตามให้ครับผมเนาะจะสรุปให้หรือว่าจะย้ำตัวเดิมตัวเก่า ท้ายสุดสุดท้าย ขอให้กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจครับทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เลยติดตามตัวเลขแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องมากระจัดคัดกระพานครับ สำหรับคลิปนี้ เฮงเฮงปังปัง ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ในปี 2567 ครับ